พี่พี่อยู่ต่อแป๊บนึงลูก
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
พี่อย่าเพิ่งไป
ไปแล้ว
อย่าเพิ่ง งั้นไปเลยเนาะ อ่ะพี่พี่จ๋า
ครับ
อีเวนท์ที่คุณเฝ้ารออยากเห็นพี่พี่กินอาบน้ำกลางห้าง
ก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน
เออ
ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างครับก็ดีใจมากๆที่ทาง Shower to Shower นะครับผมให้โอกาสพีได้มาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
เตรียมตัวยังไงพี่พี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ Shower to Shower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมมา
สูตรสีเหลืองเพราะว่าส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้กลางห้างซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหมเขินไหมอาบน้ำกับห้าง
เขิน ไหมเขินไหม
เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย แต่ข้างในไม่ธรรมดานะ
ข้างในไม่ธรรมดานะ
เซ็กซี่อ่ะ
ความเซ็กซี่
มัน ก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
เป็นปลา
อ่ะ
เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มันคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มา
เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้เลย
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบอกเขาสวย
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับแต่มันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำ
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบมาคอยดูอะไรเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ
และคุณชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าของพี่พี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาส ติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมาพีพีกฤษฏ์ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้เหรอ
นับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อยเท่าไหร่ละ
จะเพิ่งกดนับนิ้วหน่อยเร็ว หลายคนคำนวณให้ว่าเกิน100 ล้านแล้วนะ
อ๋อ
นี่ตอนแรกแบบ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหม
มันไม่ที่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนนะทำไมร้อน
ขาดอะไรบ้างดีกว่า
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่รับจ้า
ก็หลายอย่างนะครับ ก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลย
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยรุ่นสร้างตัว
จริงๆ100 ล้านที่ว่าเนี่ยจริง
เออ
ร้อย
ไหมคะ
จริงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
จำไม่ได้อ้าวปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง
เออมันนะ
Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ
ที่รับ
reference สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะ present ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
อ๋อ ก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า สินค้าที่เหลือจะที่กำลังจะเปิดตัวมีอะไรอยู่บ้างครับ
อย่างพี่พีรู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติก็จะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเรามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆเหมือนกันนะ
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเชื่อมั่นแล้วมองเรา ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนเขามองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่แบบเหมือนแบบมองเรา เป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นมาอีกไหมแบบโหตัวนี้พี่หรออะไรอย่างเงี้ย
กำลังคิดอยู่ไหม ก็มีครับก็มี เราจะรอติดตามแล้วกัน
มีเราเปิดตัวแบบอีกกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
นี่รอเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ 40,000 กว่าตัว
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวเลยเหรอ 40,000 ตัวเลยเหรอ ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจผิดนะมันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้พี่ๆเขาแบบร่วมงานกับพีพีเขาชื่นชมพีพีมากเป็นยังไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่ พี่ผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีเป็นไงบ้างเวลาฟังแล้วพี่เขาแบบว่าปลื้ม
โหปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าจริงๆแบบเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีเนี้ย
เออเป็นปีแค่ครึ่งปีก็ทุกคน
คิดว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
กินน้ำมังกร
ก็ ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะในการแบบเอ้ย
อ่า
ปีนี้แบบ
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
สวดมนต์
ยังไงคะลูกค้ารักลูกค้า
สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะ
เอ อ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
เรื่องอะไรเยอะ
ๆก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
อ่า
อ่าฮะ
ถามผู้จัดการเลยครับ
ถามผู้จัดการ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
present สินค้า
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นไหม
ไม่ ผมไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
มันไม่ใช่สายนั้น
ไม่เป็นหน้าที่ เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
แล้วพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
เออ
อ๋อ
โอเคนะโอเคครับ
ครับแต่ละเดี๋ยวพี่ไล่ไปนะครับ
เอาให้ อ้อมหนึ่งคำถาม
นี่ไง
ต้องให้แต่ละหนึ่งคำถาม ต้องให้แต่ละหนึ่งคำถามนั่นไม่มีข่าวพอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้นะลูกพี่พีจ๋า พี่พีก็มีลูกยัง พี่พีจ๋า
ครับ
อ่ะพี่ของพี่ที่ลูกหนึ่ง
ครับ
โอเคได้แล้วพี่ลูก
พี่กล้องนี้นะพี่กล้องนี้
ขอบคุณครับ
ได้เหรอเอามาเหรอ เดี๋ยวเพื่อน
อย่าเพิ่งเก็บก็ได้พี่เดี๋ยวร้อง มันจะวุ่นวายมากถ้าพี่เก็บโต๊ะเพราะเขาดึงสายมันโยงไปอยู่เพราะถ้าเขาให้เก็บสายก่อนพี่อย่าไปยุ่งเพราะสายมันโยงไปยังกล้อง
มันจะพัง
ให้เขาเก็บกันเองครับแล้วเดี๋ยวพี่ก็ยกโต๊ะออกพอเขาเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะ
ครับ
พี่ต้องรอแป๊บนึง เพราะมันไม่เหมือนเมื่อกี้สายมันไม่ได้โยงไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันลูก